การจดจ่อสิ่งที่อยู่เบื้องบน เป็นการหันความสนใจของเรา เปลี่ยนวิธีคิดของเราให้เรากลับไปมองสิ่งที่พระเจ้าเองนั้น ให้ความสนใจ พระคัมภีร์เขียนชัดบอกเราอย่างนี้ว่าซึ่ง จดจ่อกับเนื้อหนังก็คือความตาย โรมบทที่ 8 ซึ่งจดจ่อกับพระวิญญาณนั้นคือชีวิต บอกชัดเจนเลยนะ จดจ่อเนื้อหนังมองเท่ง จดจ่อพระวิญญาณมีชีวิต พี่น้องเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนชีวิตของเรากลับไปจดจ่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น นะครับจดจ่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น เมื่อกี้ โรมบท8ข้อ5ถึง8นะครับ เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจสิ่งที่เป็นของเนื้อหนังแต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งที่เป็นของพระวิญญาณด้วยว่าซึ่งปักใจกับเนื้อหนังก็คือความตายและปักใจกับพระวิญญาณคือชีวิต และสันติสุขเหตุว่าปักใจกับเนื้อหนังก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้าหาได้อยู่ใต้บังคับบัญญัติของพระเจ้าไม่และที่จริงจะอยู่ใต้บังคับบัญญัติของพระเจ้านั้นไม่ได้คนทั้งหลายที่อยู่ใต้เนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็หามิได้ พระบีบอกชัดเจนเลยว่าการปักใจกับเรื่องอะไร จะ เปิดใจของเรา ให้รับอิทธิพลกับเรื่องนั้น ดาวิดพูดบอกว่าขอเอียงใจของข้าพเจ้าเข้าหาบรรดาทางแห่งพระโอวาทของพระเจ้า ดาวิดรู้ว่าถ้าไม่เอียงใจเข้าหาพระวจนะโอกาสทำบาปสูง โอกาสที่ผิดพลาดในการเดินนอกน้ำพระเจ้าสูง